สวัสดีครับ Trick Calculus ในคลิปนี้ก็แนะนำการหาค่าลิมิต จงหาค่าลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ x กำลังสองคูณ sin หนึ่งส่วน x ทั้งหมดหารด้วย sin x วิธีทำแบบที่หนึ่ง จัดรูปพิชคณิต แบ่งกำลังของ x ตัวนี้ลงมาด้านล่างเป็น sin x ส่วน x เดี๋ยวเราก็จะอ้างเหตุผลว่า x เข้าใกล้ศูนย์ sin x ส่วน x มีค่าเป็นหนึ่ง ก็คิดเฉพาะลิมิตตัวบน การหาลิมิตตัวบนนั้นนะมีวิธีทำนะในคลิปนี้แนะนำสองวิธี คิดแบบแยกส่วน กรณี x มากกว่าศูนย์ sin มีค่าระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่ง เนื่องจาก x มีค่ามากกว่าศูนย์ x คูณตลอดอสมการไม่เปลี่ยน ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ด้านบวก x กำลังหนึ่งมีค่าเป็นศูนย์ แล้วก็อ้างทฤษฎีบท Sandwich Theorem นะก็จะได้ว่านะลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ด้านบวก x คูณ sin หนึ่งส่วน x มีค่าเป็นศูนย์ด้วยเหตุผลว่าด้านนี้ x เข้าใกล้ศูนย์ลิมิตตัวนี้ก็เป็นศูนย์ ด้านนี้ x เข้าใกล้ศูนย์ลิมิตก็เป็นศูนย์เพราะฟังก์ชันตรงกลางลิมิตต้องเป็นศูนย์ ถัดไปก็แจงกรณีตอนที่ x น้อยกว่าศูนย์นะในที่นี้ก็ขอพูดว่าในทำนองเดียวกันนะ ลิมิตด้านซ้ายด้านขวามีค่าเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ของ x คูณ sin หนึ่งส่วน x มีค่าเป็นศูนย์ นะ ฟังก์ชันด้านบนเนี่ยลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์มีค่าเป็นศูนย์ ฟังก์ชันด้านล่าง sin x ส่วน x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์มีค่าเป็นหนึ่ง เพราะลิมิตที่โจทย์ถามข้อนี้ก็มีค่าเป็นศูนย์ด้วย ในที่นี้ก็นะอ้างใช้ Sandwich Theorem นะ คิดแบบแยกส่วนนะเข้าใกล้ศูนย์ด้านบวกเข้าใกล้ศูนย์ด้านลบ ต่อไปนะวิธีทำแบบที่สอง นะแล้วก็สำหรับ Sandwich Theorem นะในระดับวิชาแคลคูลัส ก็อ้างใช้เลยนะ ถ้าเป็น Real Analysis สนใจข้อพิสูจน์ก็ไปดูคลิปหมายเลขสิบ วิธีทำแบบที่สองเนี่ย ไม่แยกกรณีซ้ายขวานะคิดรวม บรรทัดที่หนึ่งจัดรูปพีชคณิตเหมือนกัน x กำลังหนึ่งเอาลงมาด้านล่างจับคู่กับ sin x ส่วน x คิดเฉพาะตัวบน sin หนึ่งส่วน x มีค่าระหว่างลบหนึ่งกับหนึ่งเสมอนะ x คูณ sin หนึ่งส่วน x ไม่ว่า x จะเป็นบวกหรือลบมันก็ต้องน้อยกว่า absolute x x คูณ sin หนึ่งส่วน x ไม่ว่า x เป็นบวกหรือลบทั้งหมดนี้ก็ต้องมากกว่าลบ absolute x อันนี้คือการคิดรวม ลิมิตด้านนี้ลิมิตด้านนี้ เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์มีค่าเป็นศูนย์ไม่ว่าจะซ้ายหรือขวานะนี่คิดรวมแล้วเห็นไหม อ้าง sandwich theorem อีกครั้งหนึ่ง ลิมิตด้านน้อยกว่าเป็นศูนย์ลิมิตด้านมากกว่าเป็นศูนย์ฟังก์ชันที่อยู่ตรงกลางลิมิตก็ต้องเป็นศูนย์ด้วย ลิมิตตัวเศษเป็นศูนย์ลิมิตตัวล่างเป็นหนึ่ง ลิมิต sin x ส่วน x มีค่าเป็นหนึ่งแล้วนะนะสนใจก็มีข้อพิสูจน์ให้ดูนะหรือว่าเทคนิคการหาลิมิตแบบต่างๆนะมีให้ดู แล้วก็ถ้าจะประมาณค่าฟังก์ชันด้วยเทเลอร์ก็ การประมาณค่าฟังก์ชันด้วยอนุกรมเทเลอร์ก็เป็นเทคนิคการหาค่าลิมิตแบบหนึ่ง สนใจก็ไปดูคลิปหมายเลขหนึ่งแปดสามแปด หนึ่งแปดสามเก้า นะสรุปแล้วข้อนี้นะลิมิต x กำลังสอง sin หนึ่งส่วน x หารด้วย sin x เมื่อ x เข้าใกล้ศูนย์มีค่าเป็นศูนย์ จะคิดแยกแบบลิมิตซ้ายขวา หรือคิดรวมก็ได้นะคำตอบเท่ากัน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ